ครับ สวัสดีนะครับผมก็มาพบกันสำหรับในรายการฝันหุ้นนะครับ วันนี้ประจำวันพฤหัสบดีนะครับที่ 23 มิถุนายน ก็มีนัดกันใน ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ เวลาประมาณบ่าย 2ก็จะ นำหุ้นน่าสนใจนะครับ มาเชิญนักวิเคราะห์นะครับที่ cover ตัวนั้นอยู่มาให้ข้อมูลในเชิงลึกข้อมูลทางปัจจัยพื้นฐานกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมแชร์เก็บไว้ก็ได้นะครับ มาดูย้อนหลังก็ เผื่อภาพข้างหน้าราคามันผันผวนเราจะได้มีข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจนะฮะ แชร์ในเฟซตัวเองแชร์ให้กับเพื่อน ในเฟซของเราในกลุ่มนักลงทุนต่างๆก็ได้นะครับแม้และแชร์มาได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ แชร์รายการด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับรายการของเรานะครับ โอเค ก็มา วันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวหุ้นเรียกได้ว่า โอ้โหไม่ได้พูดถึงนานเลยนะ เป็นโรงไฟฟ้าซึ่ง ก็ที่ผ่านมาเราคงรู้นะว่ามันแบบ underperform ตลาดปรับตัวลงโดยเฉพาะคู่ขา 2 ตัว BGRIM กับ GPSC นะครับอันนี้ก็เลยมาอัปเดต ให้กับทางท่านผู้ชมนะว่าณสถานการณ์ตอนนี้มันยังเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เราจะมาพูดถึงในส่วนของดู BGRIM กันนะครับ ก็สวัสดีพี่กบครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่กบBGRIM เอาสถานการณ์ที่ผ่านมาของพี่ทำไมราคามันปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ภาพข้างหน้ามันจะมีแนวโน้มเป็นยังไงประเด็นที่ต้องติดตามมีอะไรบ้างครับพี่
ครับก็ถ้าพูดถึงที่ผ่านมานะครับก็ BGRIM เนี่ยก็จะเป็น บริษัทที่ได้รับผลกระทบนะครับจากตัวต้นทุนพลังงานนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืมครับ
เนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยมีในส่วนของธุรกิจ SPP นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ในส่วนที่ขายให้กับลูกค้าอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าเจ้าอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ราคาที่ขายให้ลูกค้าอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็ต้องยึดกับราคาของการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคนะครับ
อืมอืม
ซึ่งก็ต้องรอดูในเรื่องของการปรับค่า FT นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยการปรับค่า
ครับ
FT ก็จะเป็น ค่อนข้างช้านะครับ
อืมอืม
แล้วก็ผลของตัวราคาก๊าซเองเนี่ยมันเริ่ม เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาค่อนข้างรุนแรงนะครับทำให้
ครับ
ภาพของ BGRIM เองกำไรก็ดูจะ ปรับตัว แคบๆลงนะครับ
อืมอืมครับผม
เนื่องจากการปรับค่า FT ที่ช้านะครับแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มเห็นการเร่งตัวของการปรับค่า
อืมอืม
FT นะครับอย่างปีนี้เนี่ยในช่วง4เดือนแรกนะครับก็ขึ้นมาประมาณ16สตางค์นะครับ
อืมอืม ครับผม
แล้วก็ในช่วง ตั้งแต่พฤษภานะครับจนถึงสิงหาเนี่ยก็ขึ้นอีกประมาณ23สตางค์นะครับ
อืมอืมครับ
คาดการณ์ว่าในช่วงไตรมาสที่4นะครับจริงๆก็คือเป็นล็อก4เดือนหลังนะครับก็คือเดือน
อืม
กันยานะครับจนถึงเดือนธันวาเนี่ย
อืมอืม
น่าจะปรับขึ้นอีกประมาณสัก40สตางค์นะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยปีนี้ก็จะมีการปรับขึ้นประมาณ80สตางค์นะครับ
อืม อืมอืม
จะเห็นว่าเกือบบาทหนึ่งนะครับก็
ครับผม
เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยในเรื่องของต้นทุนพลังงานที่มีการปรับเพิ่มขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
อืมอืม
แต่ว่าผลที่จะกลับมาที่ BGRIM เองเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าการปรับเนี่ยมันค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ซึ่งถ้าสามารถยืนได้80สตางค์ในช่วงปีหน้าทั้งปีเนี่ยก็ถือว่าน่าจะได้ประโยชน์กับทางบริษัทพอสมควรครับ
ครับ อืมอืม ครับ ที่ผ่านมาทำไมมันปรับไม่ได้พี่ทำไมมันเพิ่งมาเร่งปรับตัวนี้หรือว่าขึ้นอยู่กับตัวภาครัฐว่าจะให้ปรับเมื่อไหร่หรือว่ามันมี ตัวสัญญาอะไรไหมพี่กบครับ
ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการปรับค่า FT ก็คือขึ้นกับการคำนวณของทาง คณะกรรมการกิจการพลังงานด้วยนะครับว่าจะสามารถปรับได้เท่าไหร่แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็จะพยายาม
อืมอืม อืมอืมครับ
เรื่องของการไม่ให้มีภาระต้นทุนในภาคของการใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือนหรือว่าภาคอุตสาหกรรมมากนักนะครับ
อืมอืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เราคาดว่าก็คงอั้นไม่ไหวนะครับเพราะว่าคนที่รับบทหนักเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
นอกจากพวกโรงไฟฟ้าพวกนี้แล้วเนี่ยคนที่รับบทหนักก็จะเป็นทางฝั่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองนะครับเพราะว่าไฟฟ้าหลักๆก็จะมาจากไฟฟ้าฝ่ายผลิตเพราะว่าไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองเนี่ยก็ต้องมีการซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าIPP
อืม อืมอืมครับ อืมอืม อืม
SPP นะครับส่วนนี้
อืมอืม
ซึ่งเขาไม่สามารถจะ ซึ่งทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องรับภาระมากพอสมควรนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้จะปรับช้าแต่พอเริ่มมีภาระมากขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มมีการเร่งปรับมากเร็วขึ้นนะครับ
อืม อืมอืม ครับผม
แล้วก็แต่ก็พยายามจะไม่ให้กระทบกับเรื่องของ ค่าไฟมากนักนะครับแต่ไงก็หนีไม่พ้นเพราะว่าภาพของตลาดพลังงานเองเนี่ยเป็นภาพของทั่วโลกครับ
อืมอืมครับ ครับผม อ่า เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกระทบกับไอ้ตัวโรงไฟฟ้าที่มันจ่ายไฟกับอุตสาหกรรมใช่ไหมพี่ที่แบบเหมือนแบบปรับขึ้นไม่ได้แต่พวกที่แบบ
ใช่ครับ
จ่ายให้กับขายให้กับการไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือเหมือนมีค่าชดเชยอันนี้อยู่แล้วถูกไหมครับพี่
ใช่ครับเพราะว่าการต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าของไทยนะครับหลักๆก็จะมีธุรกิจ IPP นะครับ IPP เนี่ยถ้าเป็นภาคเอกชนที่เขามีเรื่องของค่าพลังงานมาเนี่ยเขาสามารถส่งผ่านค่าพลังงานที่สูงขึ้นเนี่ยผ่านไปที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้นะครับ
อืมอืม ครับผม
ในขณะที่ตัว SPP เนี่ยก็จะมี2ส่วนส่วนที่ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
อืม อืมอืม
ก็จะสามารถส่งผ่านค่าพลังงานได้เช่นกันในขณะที่ส่วนที่ขายเองให้กับลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ย
อืมอืม
ก็ต้องมีการปรับขึ้นลงตาม ค่าไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งก็มีเรื่องของค่า FT เข้ามาด้วยครับ
อืมอืมนะครับก็เลยเป็นผมว่าทำไม BGRIM มันถึงแบบ ปรับตัวลงกว่าเพื่อนนะเพราะว่าสัดส่วนไอตัว รายได้จากตัว SPP มันกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่กบ
ตัว SPP เนี่ย
อืม
คือหลักๆของเขาก็คือ SPP นะครับแต่ว่าถ้าบอกว่า
อืม SPP ครับผม
ในส่วนของที่ขายให้กับลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก
อืมอืม
20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมอืมครับ
ซึ่ง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เปิดเอาไว้ในแง่ของราคาซึ่งราคาตรงนี้จะมีการปรับตามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
อืมอืมครับผม
ถ้ามองในรายละเอียดนะครับหลักๆของเขาเนี่ยก็ขายให้ลูกค้าอุตสาหกรรมที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับผู้ผลิตรถยนต์นะครับแล้วก็ผู้ผลิตยางรถยนต์นะครับซึ่ง
อืมอืม
ถ้าจำกันได้เนี่ยในช่วงโควิดนะครับก็2อุตสาหกรรมนี้ก็โดนผลกระทบพอสมควรเพราะว่ามีเรื่องของ supply chain เข้ามานะครับ
อืมอืม
พอช่วงหลังๆเนี่ยการผลิตเริ่มกลับมาปกตินะครับก็ยังโดนผลกระทบทางบริษัทเองก็ยังโดนผลกระทบในเรื่องของค่าไฟที่ยังปรับขึ้นไม่ได้
อืมอืม
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะมีการทยอยปรับขึ้นนะครับ
อืมครับ มาถึงตัว ถามเรื่องกำลังการผลิตบ้างพี่มันจะมีเข้ามามากขึ้นไหมพี่ในภาพข้างหน้าครับพี่กบตัว BGRIM เนี่ยพี่
ในระยะข้างหน้าก็จะยังเป็นตามแผนเดิมนะครับในการปรับเพิ่มกำลังการผลิตนะครับก็มีส่วนที่อยู่ระหว่างการเจรจาซึ่งก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่ในแผนนะครับซึ่ง
อืม ครับ อืมอืม
เป้าหมายของเขาเนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับจาก
อืมอืม
ณสิ้นปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบ 4,000 ประมาณ 3,200 เมกะวัตต์นะครับ
อืมอืม
ขึ้นมาเป็น 7,200 เมกะวัตต์ภายในปี 2025 นะครับ
อืมอืม
ถ้าเทียบต่อปีเนี่ยก็จะตกประมาณปีละ 22% นะครับ
อืมอืมครับผม
อันนี้เป็นกำลังการผลิตที่ติดตั้งนะครับแต่ว่าในส่วนของทางบริษัทเองเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเติบโตในอัตราการขยายตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ากำลังการผลิตก็จะน้อยลงมาตามสัดส่วนการถือเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทก็จะถืออยู่ในระดับประมาณสักใกล้ๆ 70% นะครับเราก็คาดการณ์ว่าตัวกำลังการผลิตที่เป็นกำลังการผลิตกลับมาส่วนที่บริษัทถือจริงๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 24% ต่อปีเหมือนกันนะครับจาก 2,100 เมกะวัตต์
อืมอืม
มาเป็นประมาณ 4,900 เมกะวัตต์ภายในปี 2025 ครับ
อืม โอเคนะครับก็อันนี้ที่เราเอา BGRIM มาเนี่ยเพราะว่ามันก็มีเหมือนแบบตอนเนี้ยดูแล้วมันก็ค่อนข้างเอื้อกับราคาหุ้นนะทั้ง bond yield ปรับลงนะครับราคาน้ำมันก็เริ่มแบบชะลอตัวลงมามีการปรับ ค่า FT ตอนนี้สถานการณ์ใน ภาพข้างหน้าพี่ระยะ ครึ่งหลังอย่างเงี้ยพี่มันจะเป็นยังไงต่อหรือว่าตอนนี้มันเป็นบวกแค่ระยะสั้นที่แบบณตอนนี้ครับพี่กบมองไงครับพี่
ครึ่งหลังเนี่ยเราอาจจะต้องติดตามสถานการณ์ราคาก๊าซอีกนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเมืองไทยปีนี้เนี่ยอาจจะยังก๊าซไม่พอนะครับ
อืม อืมอืม อืมอืมครับ
ก็คงต้องมีการนำเข้าตัว LNG เพิ่มนะครับ
อืมอืม
แล้วก็สถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งหลังเนี่ย
อืม
ตัวความต้องการใช้ LNG ในทั่วโลกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นราคาก็จะเพิ่มขึ้น
อืมอืม
ปีนี้นะครับก็ยังมีปัญหาอีกอย่างเช่นทั้งเรื่องของรัสเซียเรื่องของตัว terminal ที่อเมริกาที่มีเรื่อง
อืมอืม
อุบัติเหตุนะครับก็ทำให้
อืมอืม
การส่งออกตัวก๊าซอะไรก็เริ่มมีปัญหานะครับก็
อืมอืมครับ
เราก็เชื่อว่าราคาเนี่ยน่าจะ ราคาก๊าซเองก็น่าจะมีสามารถปรับขึ้นได้ในช่วงอาจจะเป็นปลายไตรมาส 3ถึงไตรมาส 4 เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่
อืมอืม
ทั่วโลกนะครับเริ่มมีการสต็อกไอตัวก๊าซเข้ามาก่อนช่วงฤดูหนาวนะครับ
อืมอืม อืมอืมครับ
แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็คือค่า
อืมอืม
FT ที่มีการปรับขึ้นนะครับ
อืมอืมครับ
ในส่วนของ BGRIM เองนะครับส่วนที่ต่างไปจากปีที่แล้วเนี่ยก็คือโรงไฟฟ้าใหม่ๆที่จะทยอยเข้าก็คือตัว SPP replacement 5 โรงนะครับ
อืมอืมครับ
ที่จะทยอยเข้ามาตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับกันยาแล้วก็ธันวานะครับ
อืมอืมครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งเพราะว่าตัวนี้จะมีเรื่องของประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับการใช้พลังงานลดลงนะครับ
อืมอืม
ทางบริษัทเองก็มีการให้ข้อมูลนะครับว่าน่าจะช่วยเรื่องของการลดการใช้ก๊าซลงเนี่ยประมาณสัก 10-15% ได้นะครับ
อืมอืมครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นเป็นภาพบวกในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแต่อาจจะมาเห็นไม่ได้เยอะนะครับก็คงไปเห็นภาพเต็มๆในปีหน้านะครับประกอบกับว่าปีหน้าเองเนี่ยทางบริษัทก็จะเริ่มมีการนำเข้าตัว
อืมอืม อืมอืม ครับ
LNG เข้ามาเองนะครับ
อืมอืมครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยประหยัดได้อีกนะครับเพราะว่าการตกลงราคา LNG ของทางบริษัทเนี่ยทำมาตั้งแต่ช่วงก่อนราคาก๊าซขึ้นแล้วนะครับแล้วก็
อืมอืม อืมอืมอืมครับ
เขาก็ยังมั่นใจนะครับว่าในแง่ของต้นทุนเนี่ยก็ยังเรียกว่าสูสีหรือว่าดีกว่าต้นทุนจากก๊าซในประเทศด้วยครับ
อืม อืมอืมนะครับอย่างนี้ปีหน้าสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหมพี่สำหรับ BGRIM อะครับพี่กบมองกำไรฟื้นตัวมากน้อยแค่ไหนครับพี่
เราก็คิดว่ากำไรน่าจะมีการปรับขึ้นได้นะครับอย่างปีหน้าเนี่ยเราก็คาดการณ์กำไรจะขึ้นประมาณสัก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจากปีนี้นะครับ
อืมอืม ครับ
แต่ต้องยอมรับจริงว่าปีนี้เนี่ยกำไรก็ยังดูเหมือนจะมีความเสี่ยงอยู่ในแง่ของที่เรา forecast ไว้นะครับปีหน้าเนี่ยกำไรอาจจะเริ่มเห็นภาพที่ดีขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นปีที่
อืมอืมอืม อืมอืม
SPP replacement ลงใหม่เนี่ยเข้ามาเต็มปี
อืมอืมครับ
แล้วเราเชื่อว่าภายในช่วงครึ่งปีหลังก็จะมีโรงไฟฟ้าที่มีลักษณะของการทำ
อืม
M&A เนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ราคาก๊าซก็จะดีขึ้นด้วยครับ
อืมอืม อืมครับ อืมคือแบบพูดง่ายคือมันแบบ เรื่องของต้นทุนมันน่าจะผ่อนคลายในปีหน้าทั้งแบบโรงที่มันมีประสิทธิภาพดีกว่าแล้วก็ราคาการที่แบบเริ่มชะลอตัวประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่ว่าจะเป็นราคาเฉพาะของทาง BGRIM ที่เขาทำสัญญาไว้นะครับ
อืมอืมอืมครับผมโอเคมาถึง fair price เราให้เท่าไหร่ครับพี่กบในส่วนของตัว BGRIM
ปัจจุบันเราให้อยู่ที่55นะครับก็จะเป็นราคาที่ เป็นมูลค่าส่วนลดจากกระแสเงินสดในอนาคตนะครับ
อืมอืม
จะเห็นว่าราคาอาจจะสูงกว่าราคาปัจจุบันเยอะนะครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
เรามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานการณ์ระยะ ใกล้ระยะสั้นนะครับ
ระยะสั้นใช่ไหมอืมครับผม
ครับและหลังจากนี้ก็คงจะกลับเข้าสู่ภาวะค่อนข้างจะปกติมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีกำลังการผลิตใหม่ๆเติมเข้ามาด้วยครับ
อืมอืมอืม โอเคนะครับนี่ก็จะเห็นแบบ ในภาพรวมบ้างละคือ เหมือนกับระยะสั้นตรงนี้ก็อาจจะแบบราคาฟื้นมาได้แต่ว่าในครึ่งหลังก็ต้องระวังราคาก๊าซที่มันจะพุ่งขึ้น เป็นภาวะกดดันอีกแต่ว่าถ้าแบบซื้อถือยาวมาหน่อยเนี่ยก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์อาจจะเป็นปัจจัยลบระยะสั้นซึ่งมันน่าจะเริ่มดีขึ้น ในครึ่งปีหลังแล้วก็ราคา fair price ให้อยู่ที่55บาทนะครับโอเควันนี้ขอบคุณพี่กบมากนะครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ก็เป็นตัวของ BGRIM นะครับ ถ้าสรุปให้เนี่ยก็คือถ้าใครแบบซื้อตัวเนี้ย แล้วถือยาวหน่อยเนี่ยก็โอเคแบบหล่นมาลงมาก็ซื้อได้เพราะว่าดูราคาที่ขึ้นตัวเนี้ย มันอาจจะ ยังไม่ถึงกับเปลี่ยนแนวโน้มนะเพราะว่าอย่างที่กบบอกว่าราคาLNG เนี่ยมันอาจจะแบบพุ่งสูงขึ้นในประมาณไตรมาส 3อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าความต้องการมันก็ จะมีเข้ามาแล้วก็ตราบใดที่สงครามรัสเซียยูเครนมันยังยืดอยู่ราคามันก็ยังทรงตัวระดับสูงนะครับแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยสถานการณ์น่าจะดีขึ้นจากโรงใหม่ที่แบบประสิทธิภาพในการแบบใช้ LNG น้อยลงแล้วก็BGRIM นำเข้าได้เองแล้วนะครับ ราคาที่เจรจาก็ ต่ำกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นปัจจัยหนุนชัดๆในปีหน้าเพราะฉะนั้นราคาที่ลงเนี่ยจากเนี้ยดูแล้วน่าจะเริ่มจำกัดแต่ถามว่ารอบนี้มัน bottom ยังก็ยังไม่นะเพราะนั้น ต้องแบ่ง loop ดีๆแบ่งจังหวะดีๆในการเล่นนะครับต้องแบ่งให้ชัดเจนคือถ้าใคร เก็งกำไรตอนนี้ก็คือซื้อเพื่อขายนะ ซื้อเพื่อขายเพราะว่า อย่างที่บอกคือประมาณปลายปีอะราคา LNG มันจะขึ้นแล้วกดดันให้ราคาหุ้นเนี่ยตัว BGRIM อาจจะลงแบบ ไปทำจุดต่ำใหม่ทีนึงแต่ว่าถ้าเป็นระยะกลางยาวอะ ไม่ว่าจะราคาตรงนี้หรือมีกระสุนซื้อเพิ่มในการลงรอบหน้าก็ซื้อได้เพื่อไปหวังถึงในปีหน้าอันเนี้ยก็คือ จะสามารถซื้อถือได้เพราะนั้นต้อง กำหนดตัววัตถุประสงค์ ของเราให้ดีว่าเราจะเล่นระยะสั้นหรือเป็นการซื้อถือระยะกลางซึ่งตัวเนี้ยระยะสั้นน่ะได้แต่ต้องขายนะครับถ้าไม่ขายก็อาจจะขาดทุนแต่ถ้าแบบ รอภาพข้างหน้าลงมาซื้อเก็บได้อย่างเงี้ย แล้วถือไปถึงปีหน้าเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะได้กำไรที่แบบผลตอบแทนที่แบบ สมน้ำสมเนื้อแล้วกันอย่างเงี้ยนะครับโอเค มาดูในส่วนของตัวทิศทางราคาหุ้นกันบ้างนะครับสำหรับ ตัวของ BGRIM นะครับ คือตอนนี้ถ้าพูดถึงในระยะสั้นเนี่ยนะครับคือทั้งแบบบอนด์ยิลด์ที่ปรับลงใช่ไหมครับ ราคาพลังงานเริ่มแบบชะลอตัวลงมีการปรับขึ้นค่า FT อย่างต่อเนื่องในปีนี้นะครับก็น่าจะช่วยลดผลด้านต้นทุน ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันแบบสวิงขึ้นมาในระยะสั้นนะครับซึ่ง ถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับคือถ้าดูเนี่ย เราต้องมองเป็นแค่เด้งก่อนถูกไหมเพราะว่าถ้าอิงตามที่พี่กบบอกอ่ะคือในส่วนของภาพ ผลการทำงานมันอาจจะยังไม่ฟื้นชัดแล้วก็ระวังราคา LNG ที่แบบจะพุ่งสูงขึ้นอีกในช่วงประมาณปลายปีเพราะนั้นการฟื้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบชุดแค่ rebound ซึ่งผมวัดแนวไว้ให้ละนะครับมันจะมีประมาณ แถวอยู่ที่ ประมาณ 38.5 นะครับหรือประมาณ 40 ตรงนี้ผมว่าระยะสั้นเนี่ย มีโอกาสจะเป็นภาพของการปรับขึ้นมาได้นะครับหรือชุดเนี้ย จะเป็นลักษณะ เป็น A นะครับแล้วก็เป็น B ตรงนี้เพื่อแบบเป็น C cat สวิงขึ้นมาอีกนะครับก็สักประมาณแบบ 38.5 40 บาท เพราะนั้นถ้าคนเล่นระยะสั้นก็จะต้องขายตรงแนวที่บอกนะครับหรือว่า คุมจุด stop ไว้ด้วยนะครับอยู่ที่ บริเวณประมาณ 33.5 นะครับ 33.5 ถ้าต่ำกว่าก็ จะเป็นในส่วนของสัญญาณลบ หรือตรงนี้ก็ได้ครับจุดต่ำของคลื่น B ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 32.75 ถ้าต่ำกว่าไม่ดีนะครับถ้าจะขึ้น rebound ต่อไม่ควรต่ำกว่าอันนี้สำหรับคนที่เล่นระยะสั้นนะก็คือซื้อแถวเนี้ยไปขายแล้วประมาณ 38 ถึงประมาณ 40 ต่ำ 32.75 คัด แต่ถ้าใครจะถือยาวนะครับเพื่อ ภาพที่ดีขึ้นใน ปีหน้าจะกินคำโต เพราะ fair price ก็ถือว่า55 บาทตอนนี้มูลค่ามันก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าสถานการณ์ ที่กดดันราคาหุ้นน่ะมันเป็นแค่ระยะสั้นแต่ภาพรวมเนี่ยปีหน้าน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะนั้น มองการลงอ่ะถามว่ามีโอกาสหลุดโลใหม่30 บาทมีโอกาสต่ำไหมก็มีนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นปลายๆรอบเพราะนั้น ถ้าคนที่จะซื้อถือระยะกลางอาจต้องแบ่งประมาณ3ไม้นะครับก็คือแถวเนี้ย นะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นอาจจะเป็นโบนัสไปในการขายของก็ได้ถูกไหมครับหรือจะไม่ขายก็แล้วแต่ แล้วก็สักประมาณโลเดิมประมาณ30 บาทนะครับประมาณ30 บาท และนี่ผมจะวัดในส่วนของตัวแนว กรณีที่มันทำโลใหม่นะ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ก็ที่บอกอะ ก็น่าจะเป็นปลายๆรอบนะครับเราก็จะเตรียมซื้อไม้ที่3 อยู่ที่ประมาณมีประมาณ 24-25 บาทนะครับ 24-25 บาท อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ หรือเป็นประมาณแถวโลตรงนี้ครับอยู่ที่ประมาณสัก27 บาทตรงนี้ครับ ประมาณ27 บาท ประมาณ28 27 28ประมาณเนี้ยครับ อีกแนวรับหนึ่งอันนี้พูดถึงถ้าจะเป็นแบบการซื้อถือนะ ลงมาก็เป็นโอกาสในการเก็บแล้วก็น่าจะเป็นรอบท้ายนะครับเพื่อสถานการณ์ที่ดีขึ้นในปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นแนวทางของการ เล่นในส่วนของตัว BGRIM นะครับถ้าระยะสั้นก็ เล่นตามแผนที่บอกถ้าใครถือยาวก็อีกแผนหนึ่งนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นภาพจาก BGRIM ผมว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับก็ชึ่งชึ่งเบาๆเบาๆนะครับเบาๆเบาๆเพราะว่า ถ้าเน้นแบบ คือระยะสั้นอาจจะแบบไม่ได้บู๊ขนาดนั้นแต่ระยะกลางยาวก็ได้นะครับใช้เวลาหน่อยสำหรับในกลุ่มโรงไฟฟ้าทั้ง BGRIM หรือว่า GPSC ก็ตามเช่นเดียวกันเพราะมันคล้ายๆกันมันโดนต้นทุนเรื่องของ ปรับราคาขายไฟ ขึ้นไม่ทันตามราคาก๊าซอย่างเงี้ยกระทบ margin นะครับแต่ปีหน้าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นโอเคก็คือทั้งหมดสำหรับในรายการฟันหุ้นในวันนี้นะครับขอบคุณที่ตามรับฟังรับชมกันนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับผม